สุขบ้างทุกข์บ้างช่างมันเถิด ทุกสิ่งมันเกิดก็ดับได้ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างไร เห็นทุกข์เมื่อใดก็เห็นธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและคิดถึงครับรายการห้องข่าวชาวสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ 7:37 น.ครับเช้านี้ทักทายท่านผู้ฟัง วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์สำหรับวันจันทร์ที่ 24 เมษายน ปีพุทธศักราช 2566 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 6 วันนี้เป็นวันมงคลเหมาะแก่การอุปสมบทผ่าตัดออกรถขึ้นบ้านใหม่ เคล็ดดวงดีคนเกิดปีมะโรงมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบ นะก็หมั่นทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงชะตา คนที่เกิดนะวันจันทร์วันนี้การงานค่อนข้างที่จะปัง ดวงการงานพุ่งดีพรวดพลาดนะ มีความเจริญก้าวหน้า นะได้ความ สมใจตามปรารถนาทั้งงานหลักและงานเสริม การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีรับทรัพย์มากกว่างานอื่น ถ้าได้งานเพิ่มมานี่ค่อนข้างจะได้เงินด้วย ความรักคนมีคู่ก็เคียงคู่กันในทุกสถานการณ์ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสได้พบเนื้อคู่เป็นคนที่ ได้ดั่งใจต้องการปรารถนา ส่วนคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะครับ การงานช่วงนี้ ประสบความสำเร็จแบบเรียงหน้าเข้าแถวมานะ ก็ประมาณที่จะ เข้าที่เข้าทางการที่ทำอะไรเข้าที่เข้าทางก็ทำให้เหนื่อยน้อยลงเนาะ ส่วนการเงินก็มีแนวโน้มได้รับทรัพย์อย่างต่อเนื่อง ความรักคนมีคู่เป็นเหมือนเพื่อนคู่ชีวิต ช่วยเหลือกันเคียงข้างกัน คนโสด นะ คนใกล้ๆตัวจะทำให้หัวใจหวั่นไหว ศูนย์กลางกำลังเลขวันนี้อยู่ที่1ครับ2นาฬิกาอยู่ที่7นะ7นาฬิกาอยู่ที่9 10นาฬิกาอยู่ที่23 11นาฬิกาอยู่ที่60 12นาฬิกาอยู่ที่1458นะครับ เราไปดูอากาศสำหรับเช้านี้ค่อนข้างที่จะ เย็นกว่าเมื่อวานนะ วันนี้27องศา โอกาสฝนตก 2% ความชื้น 80% ลม5กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเมฆบางส่วน สูงสุดวันนี้34องศา นะก็ รอลุ้นฝนนะท่านผู้ฟัง นะวันนี้พรุ่งนี้ เมื่อรืนไปจนถึงวันพฤหัส นะช่วงนี้ฝนฟ้ากำลังจะเข้ามา เมื่อวานนี้ก็มีลมกระโชกอย่างแรงนะครับพัดผ่านเข้ามา ในเขตพื้นที่อำเภอสังขะ นะใครที่ นะไม่ได้ตรวจสอบหรือว่า อะไรที่ไม่แข็งแรงในเมื่อวานนี้ก็เพพัง นะพัดลอยหายไป มันมาแรงนะเมื่อวานนี้ลมกระโชกแรง นะฉะนั้นใครที่ มีทรัพย์สินหรือว่า มีต้นไม้ใหญ่ นะที่ดูแล้วจะโค่น ตกลงมาล้มทับนี่ก็ ให้เตรียมความพร้อมมาไว้เพราะว่าในขณะนี้พายุกำลัง นะพัดผ่านเข้ามานี่ก็ ในการเปลี่ยนฤดูความร้อน กับความเย็น มันค่อนข้างจะรุนแรง นะจะเปลี่ยนจาก นะเดือน 5เข้าสู่เดือน 6นะเปลี่ยนจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝน ก็จะมีพายุที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะในช่วงนี้ก็เตรียมการรับพายุต่างๆนะที่กำลังจะเข้ามา มันสังเกตดูความปลอดภัยของตนเองนะดูแลบ้านเรือนครอบครัวโรงเลี้ยงสัตว์ นะก็จะช่วย นะปกป้องป้องกันภัย ในช่วงฤดูกาลที่วนเวียนมาทุกปี แต่ละปีนะก็จะมี ปัญหาที่เราจะต้องแก้ไข ไม่ว่าจะช่วงฤดูกาลไหนก็แล้วแต่ นะในช่วงของชีวิตเราที่จะต้องดำรงคงไว้เท่าที่ อายุของเราจะนะอยู่ ในโลกใบนี้ รู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย แต่คนเรามันต้องตาย ไม่ตายวันก็ตายพรุ่งนะ พูดถึงเรื่องราวของความตายก็ขอแสดงความเสียใจกับ นะ ญาติ นะและผู้ที่รู้จัก นะนายธีรทัศน์เตียวเจริญโสภา ผู้สมัครสสสุรินทร์ ได้เสียชีวิตแล้วนะทราบว่าท่านเป็นมะเร็ง เป็นโรคเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจ ท่านธีรทัศน์เตียวเจริญโสภานี่ท่านทำคุณงามความดีไว้เยอะ ผมเคยได้เจอท่าน แล้วก็ได้พูดคุยถามไถ่กันจริงๆจังๆตอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ตอนนั้นท่านมาประชุมท่านเคยเป็น ประธานคณะกรรมการ สถานศึกษา ท่านก็มาพูด เกี่ยวกับแนวความคิดนโยบาย หรือเรื่องราวประสบการณ์ที่ท่านเคยเจอมานะได้ฟังท่านพูด นะ ก็ รู้สึกว่าท่านเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถที่จะเป็นประโยชน์ กับพี่น้องประชาชน นะในความรู้ในความสามารถของแต่ละท่านแต่ละคนนะ นี่เขาไปเคยเจออะไรมาแล้วก็มาเล่าให้เราได้ฟัง นะท่านธีรทัศน์นี่ท่านก็ เล่าเรื่องราว นะแล้วก็เป็นแนวความคิดนะท่านเป็นคนที่ทันสมัยมีแนวความคิดที่พัฒนา นะชอบช่วยเหลือชุมชนสังคมจนได้เป็นตัวแทน ของชาวอำเภอสังขะหลายครั้งในการเข้าไปทำหน้าที่สสในพื้นที่นะครับ ก่อนหน้านั้นท่านก็เคยนะครับทำผลงานในด้านต่างๆตั้งแต่ยุคสมัยที่ท่านเคยอยู่ พรรคเพื่อไทย สมัยท่านทักษิณนะไม่ใช่อยู่ในพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้ก่อนเพื่อไทยนะ สมัยท่านที่เคย เป็นสสในเขตพื้นที่แล้วก็ลงทำหน้าที่ตามจุดต่างๆนะปัจจุบันนั้นท่านก็ยังเป็นตัวแทนแต่ท่านไม่ได้อยู่ นะพรรคเก่าและท่านมาอยู่พรรคใหม่ ชื่อว่า พรรครวมไทยสร้างชาติที่กำลังจะมีการเลือกตั้งกันนี่แหละใหม่ๆ ปี 2566 ที่ใกล้จะมาถึง เสียดายนะต้องมานะ เสียชีวิตซะก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับท่านก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ นั่นคือการเป็น ตัวแทนของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยหัวใจก็ยัง อยากที่จะเป็นตัวแทน นะ อยากที่จะเป็น นะส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนสังคม ไม่ทราบว่าท่าน ตั้งบำเพ็ญอยู่ที่ไหนแต่ก็พอทราบเบื้องต้นนะครับ จะมีพิธีณวัดจีนสุรินทร์ แล้วก็ในวันที่30 เมษายนนี่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ ท่านเคยเป็นอดีต ผู้ช่วยรัฐมนตรีมหาดไทย นะ ก็ท่านธีรทัศน์เจียวเจริญโสภาหรือนายธีรทัศน์ นะก็ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับอันนี้นำมาเล่าท่านผู้ฟัง สำหรับคนที่รู้จักท่านนะครับ ไม่ว่าใครก็ หนีไม่พ้นอย่างที่ว่าเนาะท่านผู้ฟังถึงคราววาระชีวิต แต่ก่อนตาย นะตั้งคำถามว่า ก่อนที่เราจะตาย เราได้ทำอะไรที่มันสมศักดิ์ศรีการเป็นมนุษย์หรือยัง แม้แต่หมา เขาก็ยังมีศักดิ์ศรีของเขาพูดถึงหมา ก่อนหน้านี้ผมได้เล่าถึงเรื่องราวของนิโครหมาที่เดินตามพระธุดงค์มาจากประเทศอินเดีย แล้วมาหลงที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ สุดท้ายก็ บอกว่า หมาตัวนี้ตายแล้วว่างั้น สิ้นสุดการเดินทางหมานิโครนะสุนัข เดินตามพระธุดงค์จากอินเดียถูกรถชนตายที่มหาสารคามแล้ว นะก็เรื่องราวดังกล่าวนั้นถูก นะโพสต์แชร์ไปในทาง Facebook ตามหาเจ้านิโคร ซึ่งเป็นสุนัขเพศผู้ สีขาว ใบหูข้างขวาแหว่ง ใส่ปลอกคอสีแดง นิสัยไม่ดุร้ายเข้ากับคนได้ง่ายเจ้านิโครนี่มีชื่อเต็มๆว่านิโคธาราม เป็นสุนัขที่เดินตามพระธุดงค์มาจากประเทศอินเดียมาถึงประเทศไทย ซึ่งทำให้ไม่คุ้นเคยในสถานที่ ไม่คุ้นกับประเทศไทย ซึ่งช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะประมาณ 6 นาฬิกานะเจ้านิโครแอบเดินตามหลวงตาสุพัฒน์ ไปบิณฑบาตที่บริเวณสะพานดาวตำบล ดองกระเม็ดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์โดยหลวงตาไม่รู้นะ แล้วก็เลยพลัดหลงกับหลวงตา ทางวัดก็เลยประกาศตามหาเจ้านิโคร นะ ตั้งใจว่าจะนำเจ้านิโครมาดูแลต่อที่ประเทศไทยแต่กลับต้องมาพลัดหลงกัน นะ พิกัดสุดท้ายที่ได้รู้ว่า อยู่นั่นก็ที่ชุมพลบุรีก็เดินทางไป ลองหาดูก็ไม่เจอสุดท้ายเจ้านิโครนี่ นะไปเสียชีวิตหรือว่าไปตายนะอยู่ที่มหาสารคาม ไอ้เจ้านิโครนี่มันเดินตามพระธุดงค์ ได้วันละ50 กิโลนะเดินตามพระเนี่ย คาดว่ามันอาจจะพลัดหลงไป นะตั้งแต่ ในวันที่มีการตามหานู่นแหละ ล่าสุดหลวงตา ก็บอกว่าตอนนี้เจ้านิโครนั้น นอนตายอยู่ที่ริมทาง นะซึ่งมุ่งหน้าสู่พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม คาดว่าจะถูกรถชนนะ ซึ่งหลวงตาก็ได้เล่าว่า เจ้านิโครนี่ นะได้เดินตามมาตั้งแต่ประเทศอินเดีย นะซึ่ง เจ้านิโครธารามนั้นนะ เดินตามพระมาโดยพระนั้นก็ไม่รู้ว่ามีสุนัขสีขาวตามหลังมาด้วย นะมีพระ นะที่เห็นก็พยายามไล่มัน นะไล่มันกลับไปทำท่าว่ามันจะกลับแต่มันก็ไม่กลับ มันไม่ยอมกลับนะยังคงวิ่งตามมาไม่ลดละ นะพระท่านจึงคิดว่าไหนๆก็ตามกันมาแล้ว มาไกลถึงขนาดนี้แล้วคงจะไม่ได้ทิ้งกันแล้วหรอว่างั้น ก็เลยพากันเลี้ยง เป็นเหมือนเด็กวัดนะ แต่ด้วยความไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ก็เลยทำให้เจ้านิโครที่หลงทางมากับหลวงตา หายไป นะ ทางวัดเขาก็บอกว่า เจ้านิโครนี่มีคนจะร่วมบริจาคอะไรมาแต่ก็ไม่มีนะ ไม่มีการเปิดบัญชีรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น ท่านก็แจ้งว่าระวังด้วยนะจะมีคนแอบอ้างหลอกลวงประชาชน ใครที่รู้จักหรือว่าใครที่พบเรื่องราวดังกล่าวถ้ามีคนแอบอ้างก็ นะระวังจะเสียเงินนะเพราะฉะนั้นท่านก็แจ้งเตือนมาเพราะว่าเรื่องราวของเจ้านิโครนี่มันเป็นเรื่องราวที่ เวลาเล่าให้ใครฟังแล้วมันเกิดกำลังภายในขึ้นมา มองเห็นถึงคุณงามความดี มองเห็นถึงความอึดบึกอึดทน ชีวิตคนชีวิตสัตว์ มาได้ไกลถึง 3,000 กิโลนะท่านผู้ฟัง เดินตามพระธุดงค์ นะก็เลยเป็นเรื่องราวที่ มีการพูดเล่ากันค่อนข้าง จะมากนะเพราะว่าเล่าถึงเจ้านิโครแล้วมันทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ หากมีความเมตตากรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็จะ เกิดพลังภายในขึ้นมา เพราะว่าคำว่าน้ำจิตน้ำใจไมตรีมันไม่ได้มีแต่เฉพาะคนมันมีไปทั่วทุกพื้นที่ แม้แต่สรรพสัตว์ต่างๆถ้าใครที่ไม่มุ่งร้ายไม่อาฆาตพยาบาทไม่จองเวร ไม่ฆ่า ชีวิต มันก็มีแต่ คนอยากจะไปอยู่ด้วยสัตว์อยากจะไปอยู่ด้วย มันเกิดความอบอุ่นมันเกิดความปลอดภัย มันก็ไม่ไปไหนนะ ผมไม่เคยเลี้ยงแมวท่านผู้ฟังแต่วันดีคืนดีไม่รู้มันมาจากไหนมาทีละตัวสองตัวบางทีมันยกมาทั้งครอบครัวเอาลูกมันมาด้วยนะ ไล่มันไปมันก็ไม่ไปท่านผู้ฟัง ด่ามันมันก็คงจะไม่รู้เรื่อง แต่มันรู้ว่าเราไม่ไปทำร้ายมันมันก็เลยมาอยู่กับเรา ไอ้ครั้นมาอยู่กับเราเราพอได้กินอะไรแล้วมองเห็นหน้ามองเห็นตามันก็แป๊วแป๊วร้องแมวแมวอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าแมวใครแต่ถ้าแมวใครหายก็มาเอาที่บ้านผมนะมีอยู่ 2-3 ตัวไม่ใช่แมวผมละ ไก่เหมือนกันท่านผู้ฟังไม่รู้ว่าไก่ใคร มันมาอยู่นะครับบ้านผม ตอนแรกมันก็มาอยู่ผัวเมีย ผ่านไป 2-3 ปีท่านผู้ฟังมันมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดทั้งไข่ทั้งไก่ ไล่มันมันก็ไม่ไปท่านผู้ฟัง มันเป็นอะไรอย่างนั้นนะ มันก็พากันย้ายถิ่นฐานมาอยู่บ้านผมนี่เต็มไปหมด ทั้งไก่ทั้งไข่ นะผสมผสานกันไปไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยท่านผู้ฟังอ่ะ ไม่ได้เลี้ยงอะไรสักอย่างแต่ว่ามันมารวมกันอยู่บ้านผม เหมือนกับวัดวาอารามหลายวัดนะไม่ได้เลี้ยงหมาไม่ได้เลี้ยงแมว ไม่รู้มันมาจากไหนเต็มไปหมดนะ คนอยากจะเลี้ยง ก็เลี้ยงเสร็จแล้วก็ปล่อยปละละเลยมันก็ไปอยู่นะกับวัดกับวาไปอยู่กับหลวงตาหลวงพ่อนู่นนะ เป็นไปซะอย่างนั้นนะท่านผู้ฟัง เนี่ยสัตว์เขาชอบอยู่ตรงไหนที่มันปลอดภัยเหมือนกับชีวิตของคนนะ อยู่ตรงไหนก็ขอให้ปลอดภัยเอาไว้เถอะแม่พูดถึงเรื่องราวของความปลอดภัยนึกถึงคุณลุง ที่เสียชีวิตอยู่บนท้องถนน นะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานก่อน นะเหตุการณ์ของลุงวัย60ข้ามถนนกลางดึกถูกกระบะ ชน เสียชีวิตคาที่ท่านผู้ฟัง นะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น นะที่ถนน24โชคชัยเดชอุดม ฝั่งไปทางอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษที่หน้าตลาดชุมชนบ้านหนองเยาะตำบลตะคงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นะมีผู้เสียชีวิต1ราย ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้นนะก็เป็นเหตุการณ์กลางคืน นะไฟส่องทางไม่ค่อยจะมี เจ้าหน้าที่เขาก็ได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ นะเป็นศพ นะชื่อว่านายล้วนอายุ60ปี นะอยู่นะหมู่9ตำบลตะคง นะได้ เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับรถชนเสียชีวิต ในสภาพสวมเสื้อโปโล แขนสั้นสีน้ำเงิน นะกางเกงวอร์มขายาวสีน้ำเงินนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ข้างทางกระดูกหักหลายแห่ง นะไส้ทะลักนะไม่ไกลก็พบรถกระบะซึ่งเป็นรถกระบะคอกบรรทุก คนขับรถก็ ยืนรอให้การ นะซึ่ง เส้นทางดังกล่าวนะครับเป็น4เลน นะหมู่บ้านนี้ก็ อาจจะมีบ้าน นะอยู่2ฟากทางนะ คนก็จะเดินข้ามเส้นทาง4เลนนี่ค่อนข้างจะเยอะนะเพราะว่ามันเหมือนสมัยแต่ก่อนเนี่ยมัน นะเป็นเครือญาติกันแล้วก็ฝั่งสองฟากถนนนี่ ก็จะมีการสัญจรข้ามไปมาเป็นปกตินะแต่พอมีถนน4เลน มันก็จะไกลขึ้นแล้วก็ความปลอดภัยก็น้อยลงเพราะว่ารถวิ่งเร็วนะ ถนนมันกว้างขึ้น <coughs> แล้วก็ไม่มีไฟส่องทางก็เลยเกิดเหตุนะชนเสียชีวิตดังกล่าว นะเรียกว่าชนอย่างจังเลยแหละ กระเด็นไปไกลถึง 20-30 เมตรนะส่วนกันชนด้านหน้ารถพังเสียหายยับเยิน นะการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตเดินข้ามถนนจะไปฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นถนนสี่เลน ถูกรถกระบะชนดังกล่าวอย่างจัง นะมันมืดมองไม่เห็น ทาง เส้นดังกล่าวนั้นมันไม่มีไฟส่องทาง ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพไปชันสูตรอีกครั้งที่โรงพยาบาลสังขะก่อนจะมอบให้กับครอบครัว นำไปบำเพ็ญกุศลประเพณีต่อไป ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ นะแต่ว่าท่านผู้ฟังฮะ ความปลอดภัยของชีวิตเรานี่มัน บางทีมันประมาทไม่ได้จริงๆเนาะ การประมาทเนี่ยทำให้เรามีโอกาสพลาดท่าเสียทีมีโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างจะมาก นะความประมาทหรือว่าการเสียสตินี่ นะลืมสติ เผลอไผลก็อาจจะเป็นภัยกับตัวเราและก็คนอื่น นะโดยเฉพาะนะครับการเดินทางอยู่บนท้องถนนยิ่งเราเดินทางด้วยความเร็วมากเท่าไหร่ชีวิตก็ นะยิ่งแขวนบนเส้นด้ายมากเท่านั้น นะ เพราะคนเรานั้น นะใช้ชีวิตอยู่บนห้วงของเวลา นะถ้าเรานะครับใช้เวลา นะที่ไม่เสี่ยงอันตรายมากแต่ก็มีเวลายืดยาวออกไปอีก แต่ถ้าเรารีบใช้เวลามากเร็วเกินไป เหมือนกับเป็นการเร่งเวลาให้ทันตามใจ เวลามันก็ เหมือนจะสั้นลงเนาะแม้ว่าเวลามันจะเร็วขึ้นแต่เหมือนชีวิตมันจะสั้นลงอย่างว่า ท่านผู้ฟังครับสุขบ้างทุกข์บ้างช่างมันเถิดทุกสิ่งมันเกิดก็ดับได้พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างไรเห็นทุกข์เมื่อใดก็เห็นธรรมการได้เห็นธรรมคือการได้เห็นความจริง การได้เห็นสัจธรรมการได้เห็นความเป็นจริงของโลกใบนี้เห็นธรรมชาติ ธรรมชาติมันสอนเราได้อย่างดี เพราะธรรมะคือธรรมชาติ หลักแห่งความจริงสัจธรรมเที่ยงแท้แน่นอน ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปสิ่งที่เห็นมีอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะอยู่ภายในหรือภายนอก อยู่ภายนอกก็เห็นได้ชัดด้วยสายตา อยู่ภายในก็เห็นได้ชัดด้วยหัวใจด้วยจิตวิญญาณ การที่เราได้เห็นสัจธรรมมันเป็นการบ่งบอกถึงความจริงการได้เห็นความจริงคือได้เห็นหลักธรรม วันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ